อ๋อ ไก่นาโน โอ้ย ทั้งแม่ทั้งลูกทั้งพ่อ เต็ม เอ้ย เป็ดยังอยู่บ่เป็ดกะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายสมกับพาพี่น้องมาเบิ่งไก่พื้นเมืองของนาโนนะ อันนี้เพิ่นเลี้ยงอิสระเสรี ปล่อยธรรมชาติแล้วก็หาข้าวหาอาหารมาเสริมนำเล็กน้อยแบบนี้ เป็ดเทศก็มีพี่น้องเลย อันนี้บรรยากาศยามแลง ความเป็นอยู่อย่างพอเพียง เลี้ยงก็หลายอย่างหลายแนวพี่น้อง มีสระน้ำ สระอันนี้ก็น้ำจากแผงโซลาร์เซลล์ เป็ดก็ลงมาเล่นน้ำ เลี้ยงหอยนำหอยเชอรี่ ควายก็หากินเลาะแคมสระก็มี หอยเชอรี่พี่น้องเพิ่นเลี้ยงนะนี่ค่ะ เป็ดก็มาเล่นแล้วก็กินลูกหอยเชอรี่เลย น้ำฟรีเนาะ อันนี้ก็ญาติน้องเพิ่นผู้น้องเอางัวมาผูก เพิ่นเลี้ยงนำกันนี่แหละพี่น้อง งัวกับควายก็เป็นเพื่อนกัน <laughs> นาโนก็เลี้ยงควายแบบนี้ ปล่อยเลี้ยงก็สบายเพราะว่าล้อมลวดหนามไว้รอบนาเลย กับพื้นที่ก็กว้างอยู่ ถ้าเฮาอยากเอาออก เฮาเอาออกไปเลี้ยงด้านนอกก็ง่ายเนาะ เพราะว่าแต่ละคนก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นถนนดินแดงอยู่พี่น้อง ต่อไปก็จะเป็นคอนกรีตแล้วนะคะ สิเจริญรุ่งเรืองต่อไปอยู่ โคกมืดก็สิเป็นโคกแจ้งละทีนี้ กำลังพัฒนาสะอาดหูสะอาดตา แล้วข้าวแล้วน้ำเนาะ ย่านฟืนย่านไฟป่าพี่น้อง หลายคนหลายมือหลายนิสัย ช่วยกันทำความสะอาดสะอ้าน ยายสมก็สิเลาะกลับสวนนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนเงียบเหงาช่วงแลงๆมาตอนนี้ครึกครื้น รวมญาติมีแต่ญาติกันทั้งนั้นพี่น้องลูกพี่ลูกน้องกัน มีหยังกะแบ่งปันกัน อันนี้ต้นกระดาษริมรั้ว เพิ่งตัดขายเมื่อปลายฝนเมื่อกี้พี่น้องเอ้ย รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปเนาะมันก็ต้องพัฒนากันต่อไปละทีนี้ เด็กรุ่นใหม่นี่ก็ต้องมีแผน1แผน2แผน3ก็ว่าไป เพราะว่าแต่ละคนก็มักบ่คือกันเนาะค่ะ ก็มีการวางแผนไว้ แผน1บ่ได้ก็แผน2ต่อมาแบบนี้ อันนี้ก็ถึงทางเข้าสวนยายสมแล้วนะคะ พี่น้อง ลูกน้องก็เฝ้าสวนตลอดเวลาเย็นเขาไม่ค่อยออกไปไหนเขาก็ย้านเนาะ บรรยากาศยามแลงที่สวนโคกมืด ต่อไปก็สิเป็นโคกแจ้งแล้วนะคะ พี่น้อง ฝากติดตามผลงานเนี่ยเด้อค่ะ ว่าสิเป็นแบบใดต่อไป รอลุ้นด้วยกันนะคะ